คนเยอะจริงๆครับ
ชิวๆริมอ่าง
เบรกมันหมดเลย
7 นาฬิกาก็ 50 นาทีแล้วนะครับ
แข็งแรงแข็งโป๊ก
แข็งโป๊กอะ
หนุ่มด้วยนะ
แข็งแต่ขา
50 52
51 52 กันแล้วครับ 52 กันแล้ว
แกอ่อนผม 14 ปีอะ
อ่อนผม 10 ปี
โอ้ คุณสมาชิก
54
สายปั่นก็ปั่นนะครับ
ปี 64
เราวันนี้ก็ปั่นเหมือนกัน ปั่นแต่ตี 5 แล้ว ตอนนี้จิบกาแฟริมอ่างอย่างเดียวแล้วตอนนี้ รับวิตามินดี
ปีเมียผมก็เกิด
เสวนากันแบบง่าคนคุ้นเคย
เออ เขาเกิดสิงหา
นี่แหละครับ นี่คือ
มีนา
ลุงติ ลุงตินะครับ นะครับ
ตื่นเพิ่งตื่น
เจอกันทีไรก็ติแล้ว โอ้ย ยังไม่ทันทำอะไรก็ติแล้ว โอ้ ติตลอด เจอกันทีไรก็ติตลอด
ท่านมะนาวป่ะเนี่ย
อะ
ไปบ้านงานท่านมะนาวอ่ะ
เมื่อไหร่
เอาเห็นแกบอกว่าไปพระสวดจะสวดมนต์เย็น
วันไหน
ที่เท่าไหร่วะ 30 อะไรวะ
เหรอ
มีอะไร
ทำบุญบ้านนะ
เอาพระเข้าบ้าน
อ๋อ
ไปเจอดูแน่ไองานกาฟีดีแหละ
ไม่เคยบอกใครเลยนะ
แล้ว
โอเค โอเค ไป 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 ไป
เดี๋ยวจะบอก
ไปร่วมแสดงความยินดีกับลุงมะนาวกับป้าพรด้วย โอ้ คุยกันออกรสออกชาติวันนี้
เนี่ย
ริมอ่าง ริมอ่าง สุขของเราสุขริมอ่าง
พระเอาพระ
ริมอ่างพระ
หมายว่าเขาจะ